ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเข้าสู่ตำรา นะครับ โหราศาสตร์โบราณ หรือหัตถลักษศาสตร์โบราณนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ โหราศาสตร์นะครับ ผมผมก็ขอยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ เรื่องของการดูนะครับ ปีเกิดนะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปีนักษัตร ปีนักษัตรก็จะมีนะครับ เขาก็จะไล่ตั้งแต่โน่นละนะครับ ลักษณะใครที่เกิดนะครับ ปี ชวดนะครับ ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสงนะครับ มะเมีย มะแม่ วอก ละกาจอกุลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำรับตำรานะครับ โหราศาสตร์โบราณนะครับ ซึ่งศาสตร์นี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการดูเนี่ยคู่เนี่ยแหละ นะครับ เขาเรียกว่าการดู ดวงนะครับ สมพงษ์คู่ตกสมบัตินะครับ เอาง่ายๆก็คือ คู่ไหนที่จะดีหรือไม่ดีเนี่ย การพยากรณ์หรือทำนาย ยกตัวอย่างนะครับ เช่น คนที่เกิดนะครับ ปีชวดนะครับ ทีนี้นะครับ คนที่ยังไม่ได้แต่งงานฟังให้ดีนะครับ คนที่เกิดปีชวดเนี่ยควรจะแต่งงานกับคนที่เกิดปีอะไรนะครับ ถึงจะตกสมบัติเศรษฐีนะครับ เพราะว่าตำรับตำรานี้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสมพงษ์ ปีนะครับ ดวงสมพงษ์ปีที่ตกสมบัตินะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ คนที่เกิดปีชวดนะครับ จะดูยังไงว่าดวงจะสมพงษ์ตกสมบัตินะครับ คนที่เกิดปีชวดหลักๆนะครับ เขาบอกว่าถ้าแต่งงานกับคนที่เกิดปีเถาะนะครับ จะตกสมบัติเศรษฐีนะครับ หรือคนที่เกิดปีชวดนะครับ แต่งงานกับคนที่เกิดปีมะเมียนะครับ ตกสมบัติเศรษฐีนะครับ หรือ คนที่เกิดปีชวดนะครับ แต่งงานกับปีละกาเนี่ยเขาเรียกว่าตกสมบัติหัวหมื่นหรือนายพล อันนี้ก็จะมีข้าทาสบริวารนะครับ มีเงินมีทองใช้เยอะ นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ เขาบอกว่าคนที่เกิดปีชวดแต่งงานกับคนที่เกิดปีกุล เขาเรียกว่าตกสมบัติเทวดา ตกสมบัติเทวดาก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมั่งมีสีสุขนะครับ มีความร่ำรวยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่ง ส่วนอีกศาสตร์นะครับ ในวันนี้ที่เราจะมาพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของหัตถลักษศาสตร์หรือหัตถศาสตร์นะ ซึ่งในส่วนของตำรับตำรา ในส่วนของลายมือนะครับของมนุษย์เรา เขาบอกว่ามีสามเส้นหลักนะครับ เส้นแรกเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมาลักษณะนี้ จะเห็นได้ว่าเส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่ดี เส้นชีวิตที่ดี ชีวิตราบรื่นไม่มีอุปสรรคนะครับ แล้วก็ชีวิตนี่ยาวมาจนถึง เส้นชีวิตนะครับ ข้อมือแสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับ ก็จะเป็นคนนะครับที่อายุยืนยาว ทีนี้ลักษณะเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับ เขาบอกว่าก็จะมีลักษณะนะครับ เส้นชีวิตนะครับที่มีเส้นตัดแบบนี้ ตัดขวางนะครับ ตัดขวางเกี่ยวกับอะไรนะครับ ตัดขวางก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา หรือลักษณะเส้นชีวิตที่เป็นเกาะ นะครับ เป็นเกาะเกิดขึ้นนี่หมายถึงอะไรนะครับ เป็นเกาะเกิดขึ้นก็จะหมายถึงโรคภัยเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไต โรคเกี่ยวกับระบบนิ่วนะครับ ช่วงท้องเนี่ยนะครับทั้งหมดนะครับ หรือเส้นที่วิ่งมาแล้วก็ขาดไม่ต่อกันนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่า เส้นนะครับที่มีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุนะครับ ทีนี้วิธีแก้เป็นยังไงนะครับ ให้ให้ดูสัญลักษณ์ที่ลายมือของท่านนะครับ ว่ามีลักษณะเส้นนี้หรือเปล่า เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นเทพคุ้มครองนะครับ ถ้า มาขนานกับในส่วนของเส้นชีวิตนะครับที่ขาดแสดงว่า ก็จะมีลักษณะนะครับที่เขาเรียกว่าเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ จะผ่อนหนักนะครับให้เป็นเบานะครับ จากอุบัติเหตุหนักก็จะเป็นอุบัติเหตุที่เบาลงนะครับ ทีนี้เส้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันลากผ่านออกมา ลักษณะเส้นนี้นะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่าเส้นสมองครับ เส้นสมองนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณในพิบความเฉลียวฉลาดดีนะครับ แล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าเส้นสมองเนี่ย ขาดเป็นเกาะนะครับ หรือเป็นโซ่หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นก็จะแสดงว่า ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสมองเนี่ยแหละหรือมีอุปสรรคนะครับ เกี่ยวกับความคิดนะครับ เส้นที่สามนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ใครมีลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัสนะครับ เนินคุณธรรมนี่แหละ ถ้าเนินคุณธรรมหมายถึงอะไร หมายถึงบุคคลนั้นนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่ใจดีนะครับ มีคุณธรรม ประจำใจดีนะครับ หรือ ลักษณะนะครับ เส้นที่วิ่งเข้าเนินพฤหัสก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับ ที่ผมเขียนก็คือ Money Line นะเส้น Money Line เส้นก็จะตั้งขึ้นนะครับ ตรงเนินศุกร์นะครับ หรืออุ้งมือ ตั้งขึ้นข้างบนนะครับ เส้นนี้นะครับตามตำรับตำราเขาบอกว่าใครมีลักษณะเส้น Money Line ข้อที่หนึ่งนะครับจะเป็นบุคคลที่หาเงินเก่งนะครับ ข้อที่สอง จะเป็นบุคคลที่หาเงินคล่องตัวนะครับ ข้อที่สามนะครับเป็นบุคคลที่ นะครับการเงินนะครับคล่องมือนะครับ หรือ เอาง่ายๆก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ ข้อที่สี่นะครับเป็นลายมือนะครับแห่ง คนที่จะมีบริวารดีนะครับ ข้อที่ห้านะครับขอบอกว่าคน มีบุญเก่านะครับ มีบุญเก่าก็คือสร้างเสริมบารมีมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ หรือข้อที่หก เขาเรียกว่ามีความสามารถนะครับในการหาเงินนะครับ ลองเช็ค ลายมือท่านดูนะครับ ว่ามีลักษณะเส้นนะครับ Money Line หรือเปล่านะครับ ตามภาพนะครับ ถ้ามีแสดงว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีเงินมีทองนะครับร่ำรวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ